การแจกแจงอันที่สามนะเป็นการแจกแจงไคสแควร์นะ การแจกแจงไคสแควร์นะเป็นการแจกแจงแบบเบ้ขวานะมีกราฟเป็นโค้งเบ้ขวา ค่าไคสแควร์ มันจะเป็นบวกเสมอเพราะงั้นการ การเปิดตารางนะเวลาเปิดตารางไคสแควร์เนี่ยเราเราการแจกแจงไคสแควร์เนี่ยเราจะเน้นเปิดตารางแค่นั้นเองนะ เพราะฉะนั้นการเปิดตารางไคสแควร์เนี่ยก็จะง่ายนะเพราะว่าค่าของมันเป็นบวกเสมอนะ ง่ายที่สุดเลยไคสแควร์นะ อ่าเป็นโค้งเบ้ขวา เบ้ขวาแบบไหนนะ เบ้ขวาก็ลักษณะคล้ายรูปที่เห็นทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะเบ้ขวาอย่างนี้นะ เบ้ขวา เบ้ขวาก็คือทางลาด ทางเบ้ลาดนั้นคือทางขวานะ ทางเบ้ลาดทางขวา ลักษณะอย่างนี้ การแจกแจงแบบไคสแควร์จะมี degree of freedom เกี่ยวข้องด้วยเสมอนะเวลาเปิดตารางไคสแควร์เราก็ต้องวาดรูปให้เป็นนะวาดรูปให้เป็น ทีนี้ตารางมันก็ดูที่ ตารางที่หกนะในชีตเราให้แล้วตารางแบบนี้นะ ตารางแบบนี้ เวลาให้เปิดเราก็ง่ายนิดเดียวนะตัวอย่าง จงหาค่านะไคสแควร์เขียนตัวไคนะ ตัวไคคล้ายๆตัว x นะเป็นแบบนี้นะ เออเป็นตัวไคสแควร์ นะ อ่าเป็นตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้ ตัวคล้ายๆตัว x นะ อ่า แล้วก็ยกกำลังสอง square แปลว่ายกกำลังสอง ตัวตัว x ตัวเนี้ยในตัวไคแล้วก็ ยกกำลังสองนั่นเองไคยกกำลังสองก็ไคสแควร์นะ แต่เวลาเปิดก็จะมีความน่าจะเป็นหรือที่เรียกว่าอัลฟากำกับไว้นะตรงนี้สมมติเป็นอัลฟา ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ต้องบอกตัว degree of freedom ไปด้วยที่ df เท่ากับ สิบหก สมมตินะอ่ะจงหา ไคสแควร์ ที่อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่ degree of freedom เท่ากับ สิบหก จงหาค่า อ่ะเรามาดูก่อน การห้อยด้วยอัลฟาก็ห้อยคล้ายๆกับตัว t นะตัว t ห้อยคล้ายๆกันนะ ตัว t อ่าที่ห้อยนั้นหมายถึงพื้นที่ทางด้านขวา ตัวอัลฟาสำหรับ t นั้นจะมีค่าน้อยๆแต่อัลฟาสำหรับไคสแควร์ที่เห็นในตารางนี้จะมีค่าเยอะก็มีนะอัลฟาเป็นจุด เก้าเก้าห้าอัลฟาเป็นจุดเก้าเก้าอัลฟาเป็นจุดเก้าเจ็ดเยอะนะเยอะ อัลฟาคือพื้นที่แรงเงาที่อยู่ด้านขวาหรือความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นนั่นแหละนะพื้นที่คือความน่าจะเป็นนะ ตรงนี้นะ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็มีแอลฟาน้อยๆก็มีนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นี่แอลฟานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดแอลฟาที่ตัวอื่นที่ไม่อยู่ในนี้เราก็ไปไปหาตารางตารางอื่นๆที่มันมีแอลฟาตัวนั้นนะแต่ว่าสำหรับในการเรียนของเราเนี่ยแอลฟาประมาณนี้ก็พอแล้วนะ ส่วนด้านซ้ายสุดนี่เป็น degree of freedom ขวาสุดเป็น degree of freedom ซึ่งเป็นเป็นกำกับไว้มันเท่ากันนะทั้งสอง ซ้ายสุดกับขวาสุดนะ ค่าที่อยู่ในกลางตารางเราเรียกว่าค่าไคสแควร์นะ ที่อยู่หัวตารางเรียกแอลฟาหรือความน่าจะเป็นนะหรือคือพื้นที่ที่อยู่ด้านขวาอ่ะ เรามาดูตัวอย่างจงหาไคสแควร์ที่แอลฟาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ที่ degree of freedom เท่ากับ สิบหก ก่อนอื่นต้องวาดรูปก่อนวาดรูปวาดรูปรูปนั้น ต้องเป็นโค้งที่เบ้ขวาเบ้ขวาก็ด้านนี้จะสูงนะด้านนี้จะสูง สูงแล้วก็ลาดเทไป ลาดเทไปทางด้านขวานะ แกนนอนคือค่าของไคสแควร์นะแกนนอนคือค่าของไคสแควร์ ไคสแควร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คือพื้นที่ใต้โค้งเนี่ยระหว่างโค้งกับแกนนอนนี่มันจะเท่ากับหนึ่งหน่วยนะหนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย ถ้าเรา จิ้มแล้วนะจิ้มแล้ว แล้วก็ลองลากเส้นสมมุติขึ้นไปแล้วพบว่าพื้นที่ซ้ายขวานี่มันเท่าๆกัน แสดงตรงนี้เป็นไคสแควร์ห้อยด้วย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ของเราเรากำลังเปิดหาไคสแควร์ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราต้องจิ้มนะ จิ้ม ที่ แกนนอนนะจิ้มที่แกนนอนเนี่ยจิ้มแล้วลากเส้นขึ้นไปด้านบนแล้วให้มีพื้นที่แรงเงาเนี่ยพื้นที่แนวด้านขวานะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นว่าจุดที่เราจิ้มบนนี้บนแกนนอนก็คือไคสแควร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็มีค่าเท่าไหร่นี่คือการวาดรูปนะการวาดรูป อ่าคือการวาดรูป เราต้องวาดให้เป็นนะ เพราะฉะนั้นไคสแควร์ที่เราจะเปิดตรงนี้นะ อยู่ตรงจุดนี้ เพราะฉะนั้น เราก็ไปที่ตัวห้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ แล้วก็ degree of freedom เป็น สิบหก อันนี้นะ degree of freedom เป็น สิบหก ขยายใหญ่นิดนึงอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตรงนี้นะ แล้วก็ degree of freedom เป็น สิบหก ก็ลากมานะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อย่างนี้ ตรงตรงนี้ นะ ที่ สิบหก ได้ ยี่สิบหกจุดสองเก้าศูนย์ นะ ไม่ค่อยชัดก็ประมาณนี้ ยี่สิบหกจุดสองเก้าศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ยี่สิบหกจุดสองเก้าศูนย์ นะเราก็บอกว่า ไคสแควร์ที่เรากำลังเปิดนะฮะพื้นที่ด้านขวา ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั้นเท่ากับ ยี่สิบหกจุดสองเก้าศูนย์ นะ ที่ degree of freedom เท่ากับ สิบหก ความหมายของมันนี่ตอบแล้วนะตรงนี้ตอบแล้ว ความหมายของมันก็คือว่า นะ คือว่า มีโอกาส ที่จะพบไคสแควร์อื่นๆที่อยู่ด้านขวาของไคสแควร์ตัวนี้ นะ ไคสแควร์ตัวที่เรากำลังเปิดคือที่จุดตรงนี้ก็คือ ยี่สิบหก จุดสองเก้าศูนย์ นะ เพราะฉะนั้น ตัว ไคที่จุดที่อยู่ด้านขวาของอันเนี้ยคือที่มันมากกว่าก็คือความน่าจะเป็นที่จะพบไคสแควร์อื่นๆนะมีค่ามากกว่า ยี่สิบหกจุดสองเก้าห้า เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งไม่เยอะนะไม่เยอะ นี่คือตัวเลขที่เราเปิดได้ ตัวเลขที่เราเปิดได้เนี่ยมันคือไคสแควร์แล้วห้อยด้วย ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยคือพื้นที่ด้านขวา พื้นที่ด้านขวาก็ ก็แปลว่าไคสแควร์ที่อยู่ด้านขวาเนี่ยมันมากกว่าไคสแควร์ที่เราเปิดคือ ยี่สิบหก เนี่ย ความหมายของมันคือความน่าจะเป็นที่จะพบไคสแควร์อื่นๆมากกว่า ยี่สิบหกจุดสองเก้า เนี่ย ความน่าจะเป็นที่จะพบไคสแควร์เหล่านั้นก็คือเท่ากับพื้นที่แดงเงาตรงนี้ คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ้าวดูต่อมา จงหา ไคสแควร์ ที่ ศูนย์จุด เก้าเจ็ดห้า ที่ degree of freedom เท่ากับ สิบ ก็แล้วกัน อ่าข้างบนจบไปแล้วนะ เอาล่ะ ตัวพื้นที่ใต้โค้งเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหน่วย แต่นี่เรากำลังต้องการพื้นที่ที่อยู่ด้านขวาของไคสแควร์ที่เรากำลังจะเปิดนี้จุดเก้าเจ็ดก็คือประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาวาดรูปเราวาดรูปมาให้สอดคล้องนะ นี่คือแกน x หรือค่าไคสแควร์อยู่บนแกนนี้นะ ไคสแควร์แล้วก็ ไคสแควร์นั้นมันจะเบ้ขวาเพราะฉะนั้นสูงด้านสูงด้านซ้ายแล้วก็ค่อยลากเทเบ้ลาดไปด้านขวาอย่างนี้นะ อ่า ทีนี้ เวลาเราจิ้มแล้วเนี่ย ต้องให้ได้พื้นที่ด้านขวา เก้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้นต้องจิ้มชิดมาทางด้านนี้นะ พอจิ้มแล้วสมมุติว่าได้แล้วได้แล้วเราก็บอกว่านี่คือไคสแควร์ พื้นที่ด้านขวา ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันเหลืออยู่ด้านซ้ายนี่ไม่ถึง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงนะ แล้วเราก็ไปเปิดตาราง ค่าไคสแควร์ค่าไคที่อยู่ที่แกนนอนตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ก็ไปดูที่จุดเก้าเจ็ดห้าก็คืออันนี้ จุดเก้าเจ็ดห้าอันนี้แล้วก็ degree of freedom เป็นสิบ degree of freedom เป็นสิบคำตอบคือนี้ ค่าไคเนี่ยก็คือ สามจุดสองสี่เจ็ด เนี่ยตอบก็คือ ไคสแควร์ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดห้า มีค่าเท่ากับ สามจุดสองสี่เจ็ด จะมีค่าน้อยๆนะไคสแควร์เริ่มต้นตรงนี้จะเป็นศูนย์นะเริ่มต้นเป็นศูนย์แล้วก็ไปด้านขวาตลอดเลยเป็นบวกนะ มันไม่เหมือนค่า t กับค่า z ที่ศูนย์มาอยู่ตรงกลางไปซ้ายไปไปซ้ายที่ลบไปขวาเป็นบวกนะไม่เหมือนกันนะไคสแควร์จะเริ่มเป็น ศูนย์แล้วก็เป็นบวกไปด้านขวาตลอด เพราะในจุดที่เราจิ้มมันอยู่ใกล้ศูนย์แสดงว่ามีค่า สามจุดสอง ก็ประมาณเหมาะสมแล้วถูกต้องแล้วนะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เราจิ้มอยู่ตรงนี้ ค่าค่อนข้างจะห่างจากจุดตรงนี้ แล้วก็ได้ตั้งยี่สิบหกก็ ก็เป็นจริงเพราะว่า พื้นที่แรงเงานิดเดียวนะ ก็แสดงว่าจุดนั้นต้องห่างจาก ห่างจากจุดเริ่มต้นไปค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ก็คือ ที่ degree of freedom เท่ากับสิบนะ freedom เท่ากับสิบ อ่ะตรงนี้ แจกลายเซ็นก็แล้วกันตรงนี้จงหาไคสแควร์ ที่ศูนย์จุดนะ ไคสแควร์ที่ศูนย์จุด ศูนย์จุด ศูนย์สองห้า ที่ degree of freedom เท่ากับ ยี่สิบ ก็แล้วกัน อ่า ต้องหานะวาดรูปกันตอนแรกวาดรูปแล้วก็ทำ เหมือนตัวอย่างข้างบนนี้นะ ในตรงนี้เราแจกลายเซ็นนะแจกลายเซ็นตรงนี้นะ แจกลายเซ็น อันนี้การเปิดไคสแควร์จำเอาไว้นะมีการแจกแจงแบบเบ้ขวาแล้วก็ค่าคายที่เราเปิดได้ เป็นบวกเสมอ คือค่าคายคือค่า บนแกนนอนนะ บวกเสมอและแอลฟาสำหรับตารางของค่าไคสแควร์นั้นนะ ค่าไคสแควร์นั้นก็จะมีแอลฟาอยู่ จุดเก้าเก้าจุดเก้าเก้าห้าจุดเก้าเก้าจุดเก้าเจ็ดห้าจุดศูนย์ห้าจุดศูนย์ จุดศูนย์เก้าห้าจุดศูนย์ห้าจุดเนี่ยมีประมาณนี้มีทั้งแอลฟาตัวใหญ่กับแอลฟาตัวเล็กนะ แอลฟา ถ้าต้องการเปิดแอลฟาอื่น เช่น แอลฟาจุด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เนี่ยนะ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เราก็ต้องไปหาตารางอื่นที่มันมีแอลฟา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สำหรับไคสแควร์ได้นะ เอาละทำตัวอย่างนี้แล้วก็ เสร็จแล้วก็แจกลายเซ็น